ห้องเป็นห้องเป็นบ้านเป็นหลังนะครับเหมือนเหมือนบังกะโลนะพี่น้องนะเออ ที่นี่จะมีรีสอร์ทด้วยนะพี่น้องเออมีรีสอร์ทอ่าฮะที่นี่อิตาลีนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ เอฟ ซี บางคนยังไม่รู้จ้ะอันนี้เป็นต้นมะกอกนะจ๊ะพี่น้องนะเออมะกอกที่เขาไปทำน้ำมันมะกอกกับพี่น้องเออ เนี่ยพี่น้องดู นะอ่า บังกะโลนี่แหละนะจ๊ะเออเป็นแคมปิ้งนะจ๊ะอ่า เออเว้ยเดี๋ยวพี่ยาต้องมาพักแถวนี้มั่งไว้เผื่อจะเจอผู้บ่าวใหม่วะพี่น้องวะ <laughs> มีดอกไม้ด้วยนะพี่น้องนะอ่า สวยงามนะจ๊ะพี่น้องนะฮะข้างในก็จะเป็นรีสอร์ทพี่ยาก็จะพาลูก สามีก็พามากินรีสอร์ทนะฮะแล้วก็ชมบรรยากาศนะฮะเออ เออ ตรงข้างด้านหน้าต้องซื้อตั๋วด้วยนะเออจองที่พักต้องจองไว้แบบนี้พี่น้องนะแคมปิ้งอากาศหน้าร้อนนะฮะอ่าตรงนี้พี่ยามาครั้งแรกนะพี่น้องนะจ๊ะอ่า อ่าพี่น้องว่าไม่เคยเห็นยายาออกบ้านฮะพี่ยาไม่ถนัดที่จะถ่ายวิดีโอ อ่านอกบ้านจ้ะพี่น้องเออ มันเป็นสไตล์ข่อยเด้อพี่น้องเด้ออืม ข่อยบ่มีป้ายเห็ดขมูเด้อข่อยเป็นคนเสียงดังอืม พูดลูกผัวกันย่างไปแล้วจ้ะเนี่ยพี่น้อง เนี่ยบังกะโลเขาสวยดีนะพี่น้องใครมีตังร่ำรวยก็ไปสร้างบังกะโลสไตล์นี้ก็ดีนะพี่น้องนะ เออ นี่ก็อยู่บนภูเขานะฮะตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำนะฮะเป็น Lake กาด้ากาด้า Lake นะฮะซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ในอิตาลีนะฮะพี่น้องนะเออ ใหญ่อันดับหนึ่งหรืออันดับสองนี่แหละพี่น้องนะของอิตาลีนะ เออคล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยาจ้ะ สวยงาม นะจ๊ะ นะแม่แม่น้ำกาด้านะฮะคนก็มาแคมปิ้งมีบังกะโลให้อยู่ เออน่าเที่ยว ขับรถมา เกือบสี่สิบห้านาที อ่าถ้ารถติดก็ชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะ สามีกับลูกก็เดินไปโน่นแล้ว ตรงนั้นก็จะสงสัยจะเป็นรีสอร์ทเพียนยาก็ออเดอร์อาหารไว้แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ โอ้ยแม่น้ำกาด้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าข้างหน้าเป็นแม่น้ำนี่แหละ มีบรรยากาศให้ชม ป้าเดี๋ยวรอด้วยนะ พาพี่น้องดูตรงน้ำก่อน มานะพี่น้อง เนี่ยน้ำกาด้ามาเล่นน้ำได้จ้ะ เห็นไหม ใหญ่มากนะจ๊ะแม่น้ำกาด้า เอ่ออันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ ใหญ่เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาแหละ นั่นก็เป็นที่เด็กเล่น อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทแฟนรออยู่ มันเป็นร้านที่ติดกับหาดนะพี่น้อง เออ มีโรงแรม มีบังกะโลเนาะ คนก็หลายๆ คนเยอะหน่อยจ้ะ เราเราออเดอร์ไว้แล้วนะ เขากำลังเช็คให้อยู่ แต่เราสั่งจองไว้แล้วนะพี่น้อง ต้องจองนะพี่น้อง ต้องโทรจองก่อนนะ เออ ไกลแค่ไหนก็มากินเนาะ ผ่านภูเขามาห้าลูกตอนนี้ คนเยอะมากนะพี่น้อง มันก็เหมือนโรงแรมแถวจอมเทียนนะพี่น้องนะ มีแม่น้องแม่น้ำ ข้างนอก มีเปล่า แกกำลังหาที่นั่งให้จ้ะ อะไร ได้มุม ได้มุมนี้เหรอ เออได้มุมนี้กูไม่เห็นวิวดิ แซงเป็ดเลยพี่น้อง ได้มุมนี้เราก็ไม่เห็นวิวดิ
เขาบอกมันต้องสั่งหนึ่งอาทิตย์ก่อน
เออต้องออเดอร์หนึ่งอาทิตย์ก่อน
เออแล้วก็มองดูเดี๋ยวลุกขึ้นแล้วก็
โอเค โน่นน่ะวิว โอ้ยจุดบอด <laughs> น่า น่าเบื่อ
Non puoi entrare. Non so se si può entrare, poi devi mangiare. C'è tempo per giocare.
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋านะจ๊ะ เออพี่ยารออาหารจ้ะพี่น้อง ได้โตกับได้โตมองมุมมุมนี่อาจ๊ะ
Grazie.
Prego, signore. Benvenuti.
Grazie.
Io pensavo che non faceva dei video.
อ้าว ไอเด็กเสิร์ฟคนนี้เคยเห็นหน้าที่ไหนไม่รู้เนี่ย หน้าคุ้นๆวะ <laughs> อ่า
No, ma devo registrare ogni singolo movimento che fa.
เดี๋ยวอัญญาเฮ็ดคลิปนี่มื้อนี้วันเกิดอัญญาครบรอบห้าสิบเอ็ดปีแล้วพี่น้องเด้ออ่า
Daddy,
อ่า ห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะพี่น้องก็ถามเนาะ
Cosa volete da bere? Hai guardato?
อัญญาก็พา ลูก
Riguarda il menù per favore.
มากินนะจ๊ะเออนะฮะอัญญาก็มีหลานสองคนที่รับเป็นบุตรบุญธรรมแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าตรงนี้พี่อัญญาผอมมากนะเล่นไลฟ์สดเยอะจ้ะอืม
Intanto va bene
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้าชมนะจ๊ะเออ
Io posso avere una birra alla spina?
No, vuoi una coca grande?
มันมืดอะพี่น้องมุมเนี้ย อืม
Birra alla spina.
ตรงนั้นมันมีวิวแต่เราไม่ได้จองต้องล่วงจองล่วงหน้าก่อนหนึ่งอาทิตย์นะฮะแต่แฟนเพิ่งจองเมื่อเช้านะพี่น้อง ลูกชาย อันนั้นสามี ลูกสาวนะจ๊ะอันนั้นก็ลูกชายนะจ๊ะ นี่ก็ลูกชาย อืม
Eh, non
Here. Shut up. I love
Oh, stai a correggere me dopo.
Not even talk.
Adesso vai a fare il mantegno.
ไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอาหารมาคอยถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะฮะพิญญาก็ชอบตัดต่อคลิปนะฮะทำเป็นคลิปๆไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอาหารมาพิญญาก็ใช้มั่งเด้อค่ะอืมนะจ๊ะ <laughs> สวยดีนะพี่น้องอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพิญญาก็เอ่อนั่งรอเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะจ๊ะ
As you can see,
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวก็เป็น อี พี สองไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะเออก็ขอบคุณพี่น้องที่ช่องทางใจจ้ะ See you bye bye จ้ะ
Sì, sto
Oh, ma tutti biondi sono incredibili. Tutti, tutti arancioni,
ปวดเยี่ยวแล้วลูก
biondi, arcobaleni. Cioè, non, non c'è uno nero, sono io nero.
บาย
Intendo con i capelli neri, sono tutti
มุมมันมืดมันมีแจ้งมันบ่แจ้งเออเอาไปแล้วเด้อพี่น้องอ่าขอบคุณทุกนิ้วทุกแรงใจเลยจ้า